เราจะมาดูกันในพระไตรปิฎกเล่มที่57นะ ฉบับมหามกุฏนะ เล่มที่57ข้อที่159ภัคคชาดก นะภัคคชาดก ว่าโดยอายุ เล่มที่57ข้อที่159ถึง160ข้าแต่ท่านบิดาขอท่านจงเป็นอยู่120ปีขอปีศาจจงอย่ากินฉันเลยท่านจงเป็นอยู่120ปีเถิด ข้อที่160แม้ท่านก็จงเป็นอยู่120ปีพวกปีศาจจงกินยาพิษ นะท่านจงเป็นอยู่120ปีนะจบภัคคชาดกที่5เอ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่เห็นจะเข้าใจไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยนะ เอามาฟังกันให้รู้เรื่องถ้างั้นโอ้ฟังตอนนี้จบแล้วงง นี่แหละย่อไปก็จะเมาอย่างนี้แหละ มาฟังรายละเอียดนะ อรรถกถาภัคคชาดกที่5พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณ ราชิการาม ซึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศล นาให้จัดสร้างถวายใกล้ พระวิหารเชตวัน ทรงปรารภการจามของพระองค์ นะตรัสพระธรรมเทศนานี้ ไอจามนี่แหละนะตรัสพระธรรมเทศนานี้เริ่มต้นว่า ชีว วัสสะเนี่ยอ่านว่าวัสสะ สตัง นะวัสสะสตัง ภัคคะดังนี้ ความพิสดารมีว่าความพิสดารก็คือการขยายรายละเอียด ให้เข้าใจง่ายนั่นเอง มีว่าวันหนึ่งพระศาสดาประทับนั่งณท่ามกลางบริษัทที่ นา ราชิการาม ขณะแสดงธรรมทรงจามขึ้น พระพุทธเจ้าจาม ไอจาม ภิกษุทั้งหลายได้พากันส่งเสียงเอ็ดอึงว่าขอพระผู้มีพระภาค จงทรงพระชนเถิดขอพระสุคตเจ้าจงทรงพระชนเถิดนะ จงขอให้พระพุทธเจ้ามีอายุยืนยาวขอให้มีชีวิตอยู่นะ ขอให้มีชีวิตอยู่อายุยืนยาวนั่นเองนะ เพราะเสียงนั้นทำให้การแสดงธรรมหยุดลง พอโอ้โหแสดง พระพุทธเจ้าไอจามออกมาสงฆ์พากันขอพระเจ้าจงทรงพระชนเถิดขอพระสุคตะจง ทรงพระชนเถิดนะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็ขอให้มีชีวิตอยู่ยืนยาวเถิดนะเพราะเสียงนั้นทำให้การแสดงธรรมหยุดลง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาค เจ้าจึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเขากล่าวในวาจาจามว่าขอให้ท่านจงเป็นอยู่เถิดดังนี้ นะคือให้เป็นอยู่เถิดคือให้มีชีวิตเป็นๆอยู่นะไม่ตายนะขอให้มีชีวิตที่เป็นอยู่ นะเป็นอยู่อย่างผาสุกนั่นแหละนะเป็นอยู่อย่างอายุยืนยาวนั่นแหละอย่าเพิ่งตายเลยอย่างเงี้ยขอให้ท่านอย่าได้ตายขอให้ท่านจงมีชีวิตอยู่นะดังนี้ เพราะเหตุที่กล่าวดังนั้นคนนั้นจะพึงเป็นอยู่หรือจะพึงตายเป็นไปได้ไหมพระพุทธเจ้าก็ถามว่าถ้ากล่าวอย่างนี้แล้วนี่จะทำให้คนนั้นเป็นอยู่หรือจะพึงตายเป็นไปได้ไหม มีผลไหม ทำให้มีชีวิตอยู่หรือทำให้ตายไปมีผลไหม ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าเป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า มันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะคำพูดว่าขอให้มีอายุยืนยาวหรือขอให้ตายหรือขอให้มีอายุยืนยาวนี่นะ คำพูดใดๆก็ตามจะทำให้คนอื่น นะตายหรือมีอายุยืนยาวเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหม นะมันจะไปเกี่ยวข้องกันไหม นะเอาสมมติใครไอจามหรือใครเป็นอะไรก็ตามนะเสร็จแล้วเราก็ปรารถนาดีเนาะก็ขอให้มีอายุยืนยาวขอให้มีอายุยืนยาว ขอให้ไม่ตาย ขอให้มีอายุยืนยาวคำพูดนั้นจะทำให้ตายหรือมีอายุยืนยาวได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้พระเจ้าก็ถามว่านะมันจะเป็นไปได้ไหมล่ะคนนั้นจะพึงเป็นอยู่คือไม่ตายหรือจะพึงตายเป็นไปได้ไหม นะฮะมันเกี่ยวกันไหมเป็นไปได้ไหม ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าเป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าข้าเอามีปัญญาเหมือนกันนะเป็นไปไม่ได้ พระศาสดาตรัสต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอไม่ควรกล่าวในเวลาเขาจามว่าขอท่านเป็นอยู่เถิดเพราะฉะนั้นอย่าไปกล่าวเลยมันเสียเวลามันเสียพลังเปล่าๆ มันเสียพลังเสียเวลาเพราะมันไม่มีผลอะไรหรอกมันไม่มีผลหรอกว่า ขอให้มีชีวิตเป็นๆอยู่เถิดนะอย่าได้ตายเลยเนี่ยนะขอให้มีชีวิตยืนยาวไปเถิดอย่าได้ตายเลยเวลาใครจามมันนะ คือเขาถือกันว่าเวลาจามเนี่ยแสดงว่ามันเหมือนกับมี วิบากร้ายมีเรื่องร้ายเข้ามาแล้วก็เลยจะขอให้หมดวิบากร้ายนั้นขอให้ได้สภาพดีๆขึ้น มันไม่ได้ดีขึ้นเพราะว่าขอให้มีชีวิตอยู่เถิดนะ ขอให้มีชีวิตอยู่เป็นๆเถิด เธอไม่ควรกล่าวในเวลาเขาจามว่าขอให้ท่านเป็นอยู่เถิดผู้ใดกล่าวผู้นั้นต้องอาบัติทุกกฎนะนี่เป็นวินัยเลยนะถ้ากล่าวนี่ต้องอาบัติเลยนะ ต้องอาบัติทุกกฎเลยนะถือว่า นะผิดวินัยต้องอาบัติเลยต้องปลงอาบัตินะผู้ใดกล่าวนี่ นะผิดนะผิดนะต้องไปสารภาพต้องไปปลงอาบัตินะ ว่าทำผิดไปแล้ว สมัยนั้นมนุษย์ทั้งหลาย กล่าวกับพวกภิกษุในเวลาที่ภิกษุเหล่านั้นจามว่า ขอให้พระคุณเจ้าทั้งหลายจงเป็นอยู่เถิดนะ ทีนี้พอพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ บางทีบางจังหวะพระคุณเจ้าทั้งหลายนี่จามขึ้นมา มนุษย์ที่เขายังถือสิ่งนี้อยู่ถือว่าเป็นสิ่งดีในเมืองนั้นนะเขาถือว่าเป็นสิ่งดีอ่ะการกล่าวอย่างนี้เป็นการปรารถนาดีต่อกันน่ะ ทีนี้เขาก็ปรารถนาดีต่อภิกษุเขาก็กล่าวอย่างนี้สิพอภิกษุจามปุ๊บเขาก็กล่าวเลย นะกล่าวว่าขอให้พระคุณเจ้าทั้งหลายจงเป็นอยู่เถิดนะภิกษุทั้งหลายตั้งข้อรังเกียจไม่พูดตอบ ภิกษุทั้งหลายก็ชิงชังคำพูดนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าพูดอย่าพูดชิงชังรังเกียจไม่พูดตอบเขากล่าวมาก็ไม่ตอบอะไรเลย ไม่พูดตอบอะไรเลยชิงชังรังเกียจเลยพากันนิ่งเลย นะ พากันชิงชังรังเกียจ ไม่พูดตอบเพราะถือว่าผิดวินัย นะพวกมนุษย์พากันยกโทษว่าอย่างไรกันนี่นะพากันยกขึ้นมาเป็นโทษยกโทษนี่ไม่ใช่ให้อภัยนะ ยกโทษนี่คืออะไร ยกขึ้นมาเป็นโทษเลยนะ พวกมนุษย์ทั้งหลายพากันยกโทษว่านี่คือหมายเขายกขึ้นมาให้เป็นโทษเลยนะโอ้ยคำว่ายกโทษนี่ก็ภาษาสิริมหามายาเนาะ ให้อภัยก็ได้นะยกโทษดีใช่ไหมหรือยกขึ้นมาเป็นโทษเลยก็ได้นะ พากันยกโทษว่าอย่างไรกันนี่สมณะศากยบุตรเมื่อพวกเรากล่าวขอให้พระคุณเจ้าจงเป็นอยู่เถิดไม่พูดตอบเลยนะพากันนิ่งเฉยเลยนะเพราะว่ารังเกียจอันนี้พระพุทธเจ้าบอกอย่าพูดอันนี้นะมันไม่มีผลประโยชน์อะไรอย่าไปพูด ทีนี้เขาก็พูดด้วยความจริงใจเนาะโอ้โหพูดด้วยความจริงใจเลยนะ อย่าให้อายุยืนนะ ที่ไม่พูดตอบเลยก็พากันไม่ชอบใจสินะทีนี้ทางฆราวาสพวกมนุษย์พากันไม่ชอบใจแล้วอะไรกันเนี่ยนะพากันโทษ ว่า เอ๊ะเขาปรารถนาดีแล้วทำไมเฉยอย่างนี้ นะจึงพากันกราบทูลความนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระองค์จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกคฤหัสถ์เขาถือมงคลกันนะเขาถือว่าอันนี้มันเป็นมงคล นะมงคลตื่นข่าวหรือว่านี่แหละ เขาถือว่าอันนี้มันเป็นมงคล ถือว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดี นะพวกคฤหัสถ์เขาถือมงคลกันเขาถือว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นน้ำใจเขาถือว่า พูดแล้วมันจะดีนะพูดแล้วมันจะดี นะพูดแล้วมันจะเกิดสิ่งดีอันนี้ขึ้นเราก็แก้ความเชื่อถือเขาไม่ได้ แก้เขาไม่ได้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกคฤหัสถ์เขาถือมงคลกันเมื่อคฤหัสถ์เขากล่าวว่าขอพระคุณเจ้าจงเป็นอยู่เถิด เราอนุญาตให้กล่าวตอบว่าขอให้พวกท่านจงเป็นอยู่เถิดว่างั้นนะ เนาะเมื่อกี้ก็บอกอย่าพูดอย่าพูด ฟังพระพุทธเจ้าไว้ดีๆนะนี่แหละคนจะปวดหัวก็ตรงนี้แหละนะ <laughs> เมื่อกี้ก็บอกอย่าพูดอย่าพูดใครพูดอาบัติทุกกฎนะ พอไปเจอตรงนี้เข้าเป็นไงตรงนี้เขาถือสาน่ะถ้าไม่พูดแล้วเขาถือสาน่ะเป็นไงพระพุทธเจ้าก็เห็นว่าเขาถือสาสรุปแล้วเป็นไงพอพระพุทธเจ้ารู้ว่าคฤหัสถ์เขาถือสาฆราวาสเขาถือสาเป็นไงพวกเธอจึงพูดเถิด <laughs> เมื่อกี้ก็บอกอย่าพูดอย่าพูดอยู่ดีๆเลยนะ บอกอย่าพูดอย่าพูดใครพูดอาบัติทุกกฎนะผิดวินัยเสร็จแล้วเป็นไงพอไปปฏิบัติถูกต่อต้านโดยฆราวาส <laughs> ฆราวาสเขาไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจสัจจะและเขาก็ถือสา เป็นไงพระเจ้าอนุโลมกับเขาไหมอนุโลมนะถ้าเขาถือสาอะไรมากก็อนุโลมได้พระเจ้าก็ว่างั้นเรื่องวินัยนี่มันอนุโลมกันได้ เรื่องศีลนี่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เรื่องวินัยเนี่ย นะวินัยไม่ใช่ศีลศีลนี่ปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ส่วนวินัยนี่เป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ ที่จะปฏิบัติให้มันเหมาะสม กับสถานการณ์นั้นๆเรียกว่ากฎหมาย นะกฎหมายนี่ไม่ใช่ศีล ศีลนี่ต้องปฏิบัติเพราะถ้าไม่ปฏิบัติไม่พ้นทุกข์ ศีลต้องปฏิบัติอันนี้เป็นธรรมนูญหลักเลยต้องปฏิบัติส่วนวินัยนี่เป็นเรื่องของ การกำหนดกฎเกณฑ์ที่จะให้มัน ลดปัญหาในองค์ประกอบอย่างนั้นอย่างนั้นนะป้องกันปัญหา ในองค์ประกอบอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นกฎหมายเป็นระเบียบวินัยซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ วินัยเนี่ยกฎหมายเนี่ยปรับเปลี่ยนได้เห็นไหมล่ะกฎหมายเขาแก้ต้องรู้กี่ทีกี่ทีใช่ไหม กฎระเบียบเนี่ย กฎระเบียบกฎหมายนี่ปรับเปลี่ยนได้ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสนี่นะว่าเนี่ยปรับเปลี่ยนได้นะ เห็นไหมตั้งแต่ในสมัยพระพุทธเจ้าก็ยังปรับเปลี่ยนได้ นี่แหละในพอหลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานไปท่านจึงบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า เมื่อเราปรินิพพานไปเนี่ย วินัยบางอย่างเนี่ยสามารถยกเลิกได้ สามารถปรับเปลี่ยนได้สามารถยกเลิกได้ ซึ่งพระมหากัสสปะบอกว่าอะไรพระพุทธเจ้าเพิ่งจะเสียชีวิตไปเพิ่งจะปรินิพพานไปควันยังโอ้โหควันยังไม่ทันจางเลยจะ มี สงฆ์อีกกลุ่มหนึ่ง นะท่านจะปรับวินัยไงโอ้ควันยังไม่ทันจางเลยจะปรับเปลี่ยนวินัยแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้น <laughs> ก็เลยทะเลาะกัน <laughs> ตั้งแต่นู้นความจริงอะปรับเปลี่ยนได้นะอะไรที่ควรปรับเปลี่ยน นะวินัยนี่ปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมส่วน ศีลนี่เปลี่ยนไม่ได้ศีลนี่อย่าไปเปลี่ยนของพระพุทธเจ้าเจ้าสิ่งใดที่เราบัญญัติไว้แล้วอย่าไปเปลี่ยนของเราเด็ดขาดในเรื่องของศีล แต่วินัยนี่พระเจ้าระบุไว้เลยว่า ถ้าอะไรที่เหมาะที่จะปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับ สถานการณ์นั้นๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นี่ไงพระพุทธเจ้ายังปรับเปลี่ยนเองเลยแต่พระพุทธเจ้าไม่เคยยกเลิกศีลของท่านนะเคยได้ยินคำว่าท่านยกเลิกศีลไหมไม่มีนะทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์คือปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาให้ถูกตรงหลักมรรคมีองค์8ปฏิบัติมรรคมีองค์8นี่แหละให้ตรงกับศีลสมาธิปัญญา นะไม่มีปรับเปลี่ยนนะศีลนี่คงไปอย่างนั้นเนี่ยชั่วกัปชั่วกัลป์เลย ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ตรง ชั่วกัปชั่วกัลป์เนี่ย นะ ศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรงเนี่ยปฏิบัติ โดยการปฏิบัติมรรคมีองค์8เนี่ยให้ตรงกับศีลสมาธิปัญญาไม่มีเปลี่ยนเอเสวะมัคโคนท่านโยทางนี้ทางเดียวเท่านั้นทางอื่นไม่มีที่จะพาพ้นทุกข์คือสัมมาอริยมรรคมีองค์8นะเป็นอย่างเงี้ย แต่วินัยนี่ปรับเปลี่ยนได้วินัยนี่ปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนี่แหละปาสาธิกะมีอาการน่าเลื่อมใส มีสัพปริสธรรม7มีการประมาณสัพปริสธรรม7มหาประเทศ4วินัยอะไรอะไรที่ท่านกำหนดไว้เนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสมก็พระพุทธเจ้าพาปรับเปลี่ยนเองเลยเนี่ยก็กำหนดเองแท้ๆเลยเมื่อกี้เนี่ยนะถ้าใครพูดนี่นะ ผิดวินัยนะ อาบัติทุกกฎเลยนะ แล้วเป็นไง เสร็จแล้วก็โอ้โหพอเอาไปใช้จริงเป็นไง <laughs> เอาไปใช้จริงมันไม่เหมาะกับตรงนั้นนะเขายึดถือแรงเลยอ่ะเขายึดถือแรงเลยถ้าไม่กล่าวคำนี้นี่ถือว่า ไม่มีน้ำใจให้กันนะไม่ปรารถนาดีต่อกันแล้วมันจะไม่เกิดสิ่งดีๆขึ้นว่างั้น ชาวบ้านเขาถือสามากเลย ถ้าไม่พูดคำนี้ไม่ได้ไม่พูดคำนี้ไม่ได้ พอถือสามากเป็นไงพระพุทธเจ้าเห็นแล้วเขาถือสามากเลยโอ้โหจะไปพูดสัจจะอันนี้ กับเขานี่เขาไม่รู้เรื่องเลย ไปพูดสัจจะอันนี้กับเขาเขาไม่รู้เรื่องเลยไปทำสัจจะอันนี้เขาไม่รู้เรื่อง มันต้องอนุโลมไปตามเขา สรุปแล้วพระพุทธเจ้าบอกอย่าพูดอันนี้นะทีแรกนะพูดแล้วอาบัติทุกกฎนะเสร็จแล้วพอไปเจอปัญหาเข้าเป็นไงไปพูดไปทำแบบนี้ไปหยุดพูดแบบนั้นแล้วก็ชาวบ้านก็ถือสาเขาไม่รู้เรื่องถือสาเขาจะมีวิบาก11ประการ พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นไงถ้างั้นพวกเธอก็จงพูดเถิด เปลี่ยนปุ๊บเลยนะอย่างรวดเร็วนี่คือความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่คือความแววไวมุทุแววไวกัมมัญญาของ พระพุทธเจ้าจิตควรแก่การงาน พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเพราะห้ามไปเมื่อกี้นี้เองบอกอนุโลมแล้ว เมื่อกี้บอกห้ามคราวนี้อนุโลมแล้ว เห็นไหมความแววไวของพระพุทธเจ้านี่ปาสาธิกะมีอาการน่าเลื่อมใส พร้อมปรับเปลี่ยน เราทำงานกับสังคมก็เหมือนกัน เราทำงานกับสังคมเราก็ต้องรู้จักปรับรู้จักเปลี่ยน นะรู้จักเขาเรียกว่าปลอมตัวนะรู้จักแทรกตัวรู้จักปลอมตัวนะ ไปทำงานกับสังคมอะไรที่เขาถือสามากๆเราก็ไม่ต้องไปฝ่าเข้าไปหรอก อะไรถือสามากๆก็อนุโลมตามเข้าไปเขาถือสาเรื่องอะไรเขาเข้าใจเรื่องอะไรที่ เขาเข้าใจไปอย่างนั้นแล้วเราก็ยังเปลี่ยนเขาไม่ได้ เปลี่ยนเขาไม่ได้เสร็จแล้วพอพยายามจะไปเปลี่ยนเป็นไงพยายามจะไปเปลี่ยนแล้วมันทะเลาะกัน มันขัดแย้งกัน มันไม่เกิดความเคารพศรัทธากันควรทำไหม ไม่ควรทำ ไม่ควรทำ ก็ปรับเปลี่ยนอนุโลมตามเข้าไป นะอนุโลมตามเข้าไปแม้เขายังไม่เข้าใจเราก็เข้าใจเขาอ๋อเขายังไม่เข้าใจอนุโลมตามกันไปก่อน ไม่ให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ให้เกิดการเพ่งโทษกันเขาจะมีบาป11ประการก็อนุโลมตามเขาไปก่อน เขา มีอะไรอะไรยังไงก็อนุโลมตามกันไปอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่อะไรที่ยืนหยัดยืนยันแล้วเป็นประโยชน์เป็นไงถ้าเรายืนหยัดยืนยันแล้วมันเป็นประโยชน์ มันได้มากกว่าเสียถ้ายืนหยัดยืนยันแล้วได้มากกว่าเสียควรยืนหยัดหรือควรอนุโลม ควรยืนหยัด พระพุทธเจ้าจะมีทั้งตัวยืนหยัดยืนยันนะ ยืนหยัดเลยถ้ายืนหยัดแล้วมันได้ประโยชน์ให้ยืนหยัดเลยแต่อะไรที่ อนุโลมแล้วเป็นไงได้มากกว่าเสีย ยืนหยัดแล้วเสียมากกว่าได้ควรยืนหยัดหรือควรอนุโลม ควรอนุโลม ถ้าอนุโลมไปนะไปตามเขาแล้วมันได้มากกว่าเสีย นะให้อนุโลมไปตามเขาแต่ถ้ายืนหยัดยืนยันแล้วเป็นไง ได้มากกว่าเสียให้ยืนหยัดยืนยัน นะให้เป็นคนรู้จักอ่าน ผลที่มันเกิดขึ้น ระหว่างเรายืนหยัดยืนยันสิ่งนี้เนี่ย มันจะเป็นประโยชน์หรือ เป็นโทษมากกว่าถ้าได้ประโยชน์มากกว่าเอาเลย นะยืนหยัดยืนยันเลย แต่ถ้ายืนหยัดยืนยันแล้วโอ้โหเสียประโยชน์มากกว่า นะเสียประโยชน์เป็นโทษมากกว่าแต่ถ้าอนุโลมแล้วเป็นประโยชน์มากกว่าเป็นไงให้เราอนุโลม นะชีวิตต้องรู้จักอ่านตัวนี้ให้ดีนะ พร้อมยืนหยัดพร้อมยืดหยุ่น นะจะยืนหยัดหรือจะยืดหยุ่น ในคราวนั้นเนี่ยพุทธะนี่เป็นอย่างนี้แหละเมื่อได้จิตอุเบกขาแล้วจิตพ้นทุกข์ไม่ ชอบไม่ชังไม่ดูดไม่ผลักไม่รักไม่เกลียดไม่สุขไม่ทุกข์ในเรื่องนั้นๆแล้วสบายแล้วอะไรเกิดดับก็ไม่ทุกข์แล้วไม่อยากไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วสบายแล้วทีนี้ก็เหลือแต่ว่าจะยืนหยัดหรือจะยืดหยุ่น จะยืนหยัดเรื่องไหนจะยืดหยุ่นเรื่องไหน ใช้ปัญญา ถ้าอะไรเป็นประโยชน์เอาอันนั้นยืนหยัดเป็นประโยชน์มากกว่าให้ยืนหยัด ยืดหยุ่นเป็นประโยชน์มากกว่าให้ยืดหยุ่น ถ้าอะไรเป็นโทษมากกว่าให้ยกเลิกตอนนั้น <coughs> หลักการอยู่ตรงนี้ อ่านวิวาทะอวิวาทะให้ดี นะ อะไรมันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินปัญหามากเกินโอ้โหนะ เลิกเลยตัวนั้นอย่าไปเอาแต่อะไรแม่เส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างแต่ยังทำได้แล้วก็เป็นประโยชน์ลุยเข้าไปเลย นะอย่างนี้เป็นต้น นะ โอ้โหอาจารย์ชอบใจพระพุทธเจ้านะตั้งกฎเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลยนะแล้วก็เปลี่ยนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ ตั้งเมื่อกี้นี้เองนะโอ้ชอบใจจริงๆเลยนะพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนเนี่ยสุดยอดแววไวเนี่ยสุดยอดปัญญาที่แววไวฟับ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 พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยน อ้าวตกลง <laughs> นะพระพุทธเจ้าก็ทราบข้อมูลก็บอกโอ้โหดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกคฤหัสถ์เขาถือมงคลกันเมื่อคฤหัสถ์เขากล่าวขอพระคุณเจ้าจงเป็นอยู่เถิดเราอนุญาตให้กล่าวตอบว่าขอให้พวกท่านจงเป็นอยู่เถิดนะเนี่ยพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนได้ นะจงเป็นอยู่เถิด ในวินัยนะส่วนศีลนะยืนหยัดยืนยันไปเถอะ ส่วนวินัยเนี่ย นะยืดหยุ่นกันไป นะยืนหยัดก็ได้ยืดหยุ่นก็ได้ตามความเหมาะควร นะ <coughs> อย่างบางทีเนี่ยปกติเนี่ยวินัยเนี่ยพระพุทธเจ้าเวลา อะไรนั่น วินัยมีอันนึงเหมือนกันนะท่านให้นั่ง กินอาหารนั่งดื่มน้ำนะ นั่งลงแล้วมันจะดีก็ควรจะทำอันนี้ใช่ไหม แต่บางคราวเป็นไงมันไม่มีที่จะนั่งมันนั่งไม่เหมาะเลยเป็นไง นะโอ้อดน้ำอยู่งั้นแหละเนาะไม่ต้องกินเนาะ ดีไหม ไม่ต้องกินนะมันไม่มีที่จะนั่งนะนั่งก็ไม่มันไม่สะดวกมันไม่ได้เลยนะองค์ประกอบมันนั่งไม่ได้เลยนะกระหายน้ำมากๆนี่ตกลงเอาไงนะ อดน้ำดีกว่าเนาะรักษาวินัยดีไหม แล้วเราก็จะตายแล้วจะเป็นลมแล้ว อดน้ำดีไหมหรือว่ากินดียืนกินดี ยืนอดน้ำหรือว่ายืนกินดี มันไม่ได้ยืนกินมันไปเลยแล้ววะ <laughs> มันไม่ลงตัวนะตอนนั้นนะ มันจะมีองค์ประกอบมันไม่ลงตัวนะก็อนุโลมไปเถอะนะยืนกินน้ำก็อนุโลมไปแต่ถ้ามันลงตัวควรยืนหรือควรนั่ง นั่งก็ดีกว่าใช่ไหมนั่งดื่มน้ำก็ดีกว่าถ้ามันลงตัวถ้าทำได้แล้วถ้าทำไม่ได้ก็เอ้ามันไม่ลงตัวก็ยืนก็ยืน นะอย่างนี้เป็นต้นนะ <laughs> อันนี้ก็เล่าอะไรบางอย่างให้ฟังนะวินัยบางอย่างก็ปรับได้ตามความเหมาะสม นะวินัยนี่ปรับได้พระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นนะปรับได้ นะแต่ศีลนี่อย่าไปเปลี่ยนเชียวนะ ไม่เอาศีลเนี่ยก็เรียบร้อยเลยนะชีวิตไปนรกอย่างเดียวเลย แต่วินัยนี่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนี่เป็นปาสาธิกะมีอาการน่าเลื่อมใส นะก็คือปรับให้มันเหมาะสม นะการแต่งเนื้อแต่งตัวบางที่บางแห่งก็ต้องแต่งตัวอีกแบบใช่ไหม จะไปแต่งแบบพวทไม่ได้นะบางที่บางแห่ง แต่บางที่บางแห่งแล้วก็แต่งได้ใช่ไหมแต่งตัวแบบพวทได้แล้วก็ทำแต่บางที่บางแห่งก็ต้องไปอีกแบบนึงใช่ไหมก็ปรับไปให้มันเหมาะสมอย่างนี้เป็นต้นก็รู้จักปรับรู้จักเปลี่ยนแต่บางที่บางแห่งเราก็ยืนหยัดยืนยันได้ใช่ไหมไปแบบนี้เลยเป็นประโยชน์กว่าก็เอาแบบนี้แหละ แต่บางที่บางแห่งเราก็ต้องปรับให้ตามความเหมาะสม และแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะต้องรู้จักปรับรู้จักเปลี่ยนให้เหมาะสมทั้งนั้นนะก็ต้องมุทุต้องแววไวต้องกำมัญญาควรแก่การงาน จิตควรแก่การงาน นะอย่างนี้เป็นต้น นะ รู้จักสัพปริสธรรม7